ทางด้านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 32 ค่ะ พร้อมกับชุดหมอเดินเท้าโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับเทศบาลตำบลแม่ทะ แล้วก็ผู้นำชุมชนนำถุงยังชีพกองทัพบกผ้าห่มกันหนาว สิ่งของอุปโภคบริโภคที่ได้รับบริจาคมาจากภาคเอกชนค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มชุดยาสามัญประจำบ้าน ลงพื้นที่ไปมอบให้กับผู้สูงอายุ 4 ราย ในพื้นที่บ้านน้ำโทกตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ ถือว่าเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว โอกาสนี้นะคะ ยังได้ให้ชุดหมอเดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี ไปตรวจเช็คสุขภาพในเบื้องต้น พร้อมกับให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคประจำตัว รวมถึงการดูแลตนเองในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ นี่ก็เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยจากหน่วยทหารของมณฑลฐานบกที่ 32 ที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ และพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสตลอดมา ซึ่งผู้สูงอายุที่พี่ๆทหารไปพบนะคะ ต่างก็ขอบคุณค่ะ มีรอยยิ้ม และก็บอกว่าขอบคุณมากๆที่กองทัพบกไม่เคยทอดทิ้งประชาชนในทุกๆโอกาสเลย